อันนี้เป็น อี พี สอง ของซีรีส์ข้าวผัดไข่สไตล์คนฝรั่ง เป็นสูตรที่ทุกคนรอคอยครับผม
อ่า
เป็นสูตรของบักคุ้ยเจมี่
<laughs>
คุณเจมี่ครับผมกระเทียมไม่ใส่ขิงไม่ใส่
ครับผมเอาอีกแล้ว
ล่อต้นหอมตั้งแต่ต้นคลิปเลยฮะถามหาอะไร
เนี่ย ไข่เลยตอนเนี้ย
ถูกต้องคุณเจมี่บอกมาแล้วไข่ต้องมาแล้ว
อ๋อโอ้โหกว่าจะมา
นะผม
พี่ดูหอมนะ
เหี่ยวเป็นกระเจียวเลย
ใช่ ยังอยู่กับข้าวผัด มาแล้ววันพุธแล้ว
สวัสดีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง EaterOat อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น อี พี สอง ของซีรีส์ข้าวผัดไข่สไตล์คนฝรั่ง คลิปที่แล้วครับ เรานำเสนอไปเป็นสูตรของคุณเฮอร์ชา เมนูของเราคือข้าวผัดไข่ฮะทำข้าวผัดไข่ตามสูตรของเชฟฝรั่งเว้ย ก็คือเป็นพริกหวานครับผม
อ๋อ
เขาจะใช้ครึ่งหนึ่งนะทุกคนนะ ข้าวหนึ่งส่วน ต่อน้ำสองส่วน โอ้ยข้าวต้มดีๆนี่เอง นี่ฮะหนึ่งคำครับผม ซึ่งเขาสอนอยู่บนเว็บไซต์ของ บี บี ซี ครับทุกคนครับ เป็นสำนักข่าวของอังกฤษเลย เราก็ได้ลองทำตามดูแล้ว ก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นนี่ฮะ ไม่มีคนกินแล้วฮะทุกคนครับ
ครับผม
ไม่มีถูกผิดนะแต่ว่ามีไม่อร่อยกับอร่อยแค่นั้นเอง
ฮะ ไม่ ใช่ใช่
อ่ารสชาติของเขาเอาไป adapt มันอาจจะถูกปากคนฝรั่งก็ได้ถูกป่ะ วันนี้ครับผมต่อจากคลิปที่แล้วเลย อันนี้ฮะ
อ่า
เป็นสูตรที่ทุกคนรอคอยครับผม เป็นสูตรของบักคุ้ยเจมี่ หลายๆคนแบบเฮ้ยเพิ่งมาดูคลิปนี้ถามว่าบักคุ้ย Jamie Oliver คือใคร
ครับผม
แล้วผมเราเคยทำคลิป
แกงเขียวหวาน
ทำแกงเขียวหวานทำอาหารไทยตามเขามาแล้ว คุณ Jamie Oliver เขาเป็นเจ้าของ channel YouTube Jamie Oliver นำเสนอในคอนเทนต์สอนทำอาหารนะผมเพราะว่าเขาเป็นเชฟ เป็น celebrity chef เป็น professional chef มี cookbook ตำราอาหารเป็นของตัวเอง ยี่สิบสามสิบ เล่ม มีเว็บไซต์ทำอาหารเป็นของตัวเอง มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
อ่า
แล้วก็ล่าสุดได้ข่าวมานะผมไม่รู้ว่ามาเปิดที่ไทยหรือเปล่า
ครับผม
เขาไม่ให้เปิดกินในร้านเจ๊งไปแล้วฮะ
ใช่
ร้านอาหารของคุณ Jamie Oliver
ฮะ
แล้วผมก็สงสารเขาเหมือนกันนะ
ฮะ
แล้วผมเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เราเป็นการให้กำลังใจเขา
หรือว่าจะ
สำเสริญเขาครับ เราจะมาทำข้าวผัดของเขาข้าวผัดไข่ egg fried rice แข่งกับสูตรของคุณเฮอร์ชา อันนี้คือให้แก้ตัวเลยนะ Jamie Oliver ทำข้าวผัดไข่ครับผม ยอดวิว หนึ่งจุดสี่ ล้านวิวเยอะไหม
โอ้เยอะนะพี่
เพราะว่าอย่างฝรั่งเนี้ยเขามีช่อง YouTube เยอะ บางทียอดวิวมันก็กระจาย
อ่า
หนึ่งจุดสี่ ล้านเยอะนะครับ แต่คุณ Uncle Roger แค่เอาคลิปเขามา reaction ด่า ยอดวิว สิบห้า ล้านวิว <laughs> แล้วก็คุณ Jamie Oliver เนี่ยเขาเกริ่นมาก่อนนะ ว่ามันเป็น quick and easy egg fried rice quick ก็คือรวดเร็ว
เร็วเร็ว
easy ก็คือง่ายมักง่าย
ง่าย
เอ้ยง่าย ง่ายเป็นข้าวผัดไข่ที่เร็วและง่าย
ฮะ
ตามสไตล์ของ Jamie Oliver ซึ่งผมแนะนำวัตถุดิบก่อนไหม
ได้พี่
จากคลิปที่แล้วคุณเฮอร์ชาสอนทำหุงข้าวเองสรุปว่าไม่ work เพราะข้าวแฉะคุณ Jamie Oliver อาจจะได้ดูคลิปนี้
อ๋อดูก่อนแล้ว
ดูก่อนแล้วแล้วรู้สึกว่าคนด่าเยอะว่าข้าวแฉะด้วยความเฉลียวฉลาดของเขา
อ่ะ อ่ะ
โดนด่าจนมีภูมิคุ้มกันแล้ว
อ่า
ใช้ข้าวสำเร็จรูปเลยครับผมเขาใช้เป็น Pocket Pre-cooked Rice อันนี้คุณเจมี่บอกว่าทุกคนรู้วิธีหุงข้าวอยู่แล้ว
ครับผม
แต่การที่เอาข้าวหุงใหม่มาทำข้าวผัดเนี่ยมันจะทำให้ข้าวแฉะเอออันนี้ถูกนะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบอย่างแรกเขาจะใช้เป็นข้าวสำเร็จรูปเลยวัตถุดิบอย่างที่สองฮะ คล้ายๆกันจากของคุณเฮอชา
ใช่
แล้วผมอันนี้คือต้นหอม
ฮะ
ซึ่งคุณเฮอชาใช้สองต้นคุณเจมี่บัฟเข้าไปฮะใช้หกต้นเลย
ครับผม ครับผมเดี๋ยวก่อน
แดกให้เหม็นเขียวกันเข้าไป
เขาชอบนะเขียวๆเนี่ย
แล้วก็ในคลิปเนี่ยเขาอาจจะเป็นต้นหอมแบบใหญ่หน่อยนะต้นหอมแบบฝรั่งอะ
ครับผม
แล้วผมเป็นต้นหอมแบบฝรั่งนะมันจะดูใหญ่ๆกว่าต้นหอมของไทยหน่อยนะผมผมก็เลยแถมไปให้อีกหนึ่งต้นเป็นเจ็ดต้น
โอ้ <laughs> แถม
ปริมาณมันจะได้ใกล้เคียงกันแล้วก็หลังจากนั้นนะพอชั่นเท่ากันเลยก็คือไข่ไก่สองฟองแล้วหลังจากนี้มันจะแปลกๆหน่อย เป็นวัตถุดิบที่แปลกๆหน่อยอันดับแรกฮะนี่ครับผมจากในคลิปเขาบอกว่ามันเป็น
<laughs>
chili jam
อ่า
chili jam ก็คือแยมพริกซึ่งให้ผมเดานะมันน่าจะคล้ายๆพริกเผาบ้านเรานะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่เป็นพริกเผาแล้วก็อันนี้ครับผมแปลกๆอีกแล้วไอ้ส้นตีน
โอ้ โอ้โห
คุณเจมี่บอกว่าเพื่อที่จะได้โปรตีนมึงอยากได้โปรตีนมึงใส่หมู มึงใส่ไก่ก็ได้หมูก็ได้
พี่ต้องขอบคุณเขาเลยนะได้รอบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่เอาเห็ดมาด้วย
เป็นเต้าหู้อ่อนนะครับเต้าหู้แบบเอาไว้ทำซุปเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องปรุง seasoning ของเขาเนี่ยมีแค่เกลือ
แค่นั้นเลยพี่
แค่นั้นวัตถุดิบคุณเจมี่มีแค่นี้
ฮะ
ง่ายแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองทำกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันนะทุกคนครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดข้าวกันเลยตามสูตรของคุณ Jamie Oliver ซึ่งอันดับแรกฮะเดี๋ยวคุณเจมี่เขาบอกว่าจะต้องใช้เป็น olive oil olive oil เนี่ยมันเป็นน้ำมันสำหรับอาหารฝรั่งด้วยทำพาสต้าทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอาหารเอเชียเนี่ยมึงจะต้องเป็นน้ำมันพืชแต่คุณ Jamie Oliver ไม่สนคำครหาแต่อย่างใดฮะบอกว่าใส่น้ำมัน olive oil ลงไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมทุกคนครับใส่ช้อนโต๊ะนะ อันดับต่อไปครับผมพอเริ่มร้อนครับผมคุณเจมี่ครับผมกระเทียมไม่ใส่ขิงไม่ใส่
ครับผมเอาอีกแล้ว
ล่อต้นหอมตั้งแต่ต้นคลิปเลยฮะต้นหอม
อ่ะ
บักคุ้ยมันเอาไว้ใส่ตอนท้ายเพราะใส่ก่อนเนี่ยมันจะเฉามันจะเหี่ยวมันจะไหม้มึงก็ล่อใส่ตั้งแต่ต้นคลิปอ่าต้นหอมก็ต้นหอมไปฮะทุกคนครับ
กลัวไม่สุก
ต้นหอมหกต้น
ครับผม
เจมี่ต้นหอมมึงก็เยอะแท้ เอาผัดมึงผัดกูผัดเอามาผัดแล้วก็คุณเจมี่เนี่ยเขาได้อธิบายไว้ว่าข้าวผัดไข่สำหรับฝรั่งเนี่ยเขากินเป็น side dish side dish ก็คืออ่าอาจจะใส่มาเป็นเครื่องเคียง นึกภาพออกไหมมีสเต็กแล้วก็มีข้าวข้าวมาหย่อมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ ครับผม
main dish ของเขาอาจจะเป็นตัวสเต็กเป็นเนื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ข้าวผัดเป็นตัวเครื่องเคียง แต่ว่าคนไทยเราคนเอเชียเรากินข้าวผัดเป็น
อาหารหลักเลย
เป็น main dish นะครับทุกคนครับกินเป็นอาหารหลักเลยอ่าผมว่าเริ่มได้แล้วเริ่มเหี่ยวแล้วเห็นไหม
<laughs>
กูยังไม่ทันไปไหนเลยมันเริ่มเหี่ยวแล้วไอ้บักคุ้ยนี่
ครับผม
กูไม่รู้มันจะด่ามึงยังไงนะเจมมี่นะ
เออ
อ่ะเจมมี่บอกว่าเฮ้ยพอผัดเริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้ว
อ่า
แล้วผมเจมมี่ล่อนี้เลยฮะใส่ข้าวเลยฮะแล้วผมอันนี้เราซื้อจากเซเว่นมานะอ่าเดี๋ยวเราจะใส่ไปสักสองนะครับเพราะว่าดูจากปริมาณมันน่าจะประมาณนี้แหละสองสองถ้วย
ใช่
ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าวิธีการทำข้าวผัดให้อร่อยเนี่ยควรใช้ข้าวที่มันค้างตู้เย็นค้างตู้เย็นคือข้าวที่กินเหลือเหลือจากหม้อเหลือก้นหม้ออะไรเงี้ยแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะผมแล้วเอามาผัดข้าวมันจะอร่อยเลยซึ่งผมว่าใช้ข้าวเซเว่นอย่างเงี้ยก็ผัดข้าวอร่อยนะ
ใช่ อืม ใช่
ผัดเข้าไปให้ทั่วมึงมึงเอาเลย
นั่นดิข้าวผัดหอม
มึง มึงมีแค่ข้าวกับหอมเนี่ยมึงยืนสองที่มันก็ทั่วแล้วมึงต้องทำให้มันยุ่งยากซับซ้อนให้มันเลอะหลายๆถ้วย
<laughs> เออใช่
แล้วก็ผัดมันฮะผัดให้ข้าวตัวข้าวมันเริ่มมีความนิ่มลงนิดนึงมันจะมีความร่วนแล้วก็สวยกว่าตัวข้าวผัดของคุณเฮอร์ชานะแล้วผมมาถูกทางแล้วถ้ามึงไม่ใส่ต้นหอมก่อนนะ
ใช่
แล้วผมอ่ะอันดับต่อไปฮะชัวฮะเสงครับผม
ครับผม
ในคลิปเขานะมันคือ chili jam แต่ถ้าสมมุติเป็นวัตถุดิบที่ของไทยที่มันคล้ายๆ chili jam นะผมว่ามันน่าจะเป็นตัวน้ำพริกเผานี่แหละแต่ว่าสีเขาจะอ่อนกว่านิดนึงแล้วก็เขาอธิบายไว้ว่าตัว chili jam เนี่ยมันจะมีความร้อน hot ก็คือความเผ็ดอะ
ความเผ็ดร้อน
ความเผ็ดร้อนแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัวมันจะทำให้รสชาติมันจะออกมา balance กันเขาใส่สองช้อนชาครับทุกคนครับอ่าหนึ่ง สองใส่ chili jam ลงไปครับทุกคนครับ
ฮะ
ใส่เข้าไปฮะแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับผมทุกคนครับ
ผัดจนหอมเปื่อยแล้วยังไม่ใส่ไข่เลย <laughs> ไข่เมื่อไหร่จะมาเลย
เดี๋ยวดิ
อ๋อยังอีกเหรอ
ยัง
โอ้โห
ไข่มึงต้องใส่ก่อน
ไม่ใช่
มึงก็ใส่ทีหลัง
อ่า
ไอ้ต้นหอมมึงต้องใส่ทีหลังมึงก็ลอกก่อน เขามีอาหารใต้สไตล์โชเล่
ฮะ ครับผม
อันนี้อาหารมั่วสไตล์เจมมี่
<laughs>
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับผมเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่ spice motherfucker มาก
ทำไม
เขาบอกว่าเขาเลือกใช้ตัว pre-cooked rice
อ่า
เพื่อที่จะให้มันได้ข้าวที่ไม่แฉะ
ใช่พี่
ถูกไหม
ใช่
ซึ่งมันจะได้ข้าวที่เม็ดร่วน
อ่า
แห้งแล้วก็ไม่แฉะเป็นข้าวผัดที่ดีมาถูกทาง
ใช่มาถูกทาง อ่ามาใช่มาถูกทางแล้ว
แต่ขั้นตอนต่อไปฮะทุกคนครับจับตาดูให้ดี
ครับผม
นะครับผมคุณเจมมี่บอกว่าจะต้องเอาเนี่ยไปใส่น้ำ ใส่น้ำไปนิดนึงแล้ว
ใส่ทำไม
มึงอุตส่าห์ใช้ข้าวที่มันไม่แฉะ
ใช่พี่
แล้วมึงก็มาใส่น้ำ
ไอ้ที่อธิบายมาตั้งแต่แรกนี่ขัดแย้งหมดเลยแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้
ใส่น้ำไปนิดนึงนะแต่เขาบอกว่านิดเดียวนะครับ a little นี่คือน้อยมากนะ
ฮะ
พอได้ไหม
ได้อยู่
พอได้นะ
อ่า
พอได้นะเอานิดเดียวนะนิดเดียวนะเขาบอกว่าใส่ a little splash of water
อ่า
ก็คือใส่แบบแค่นี้
ครับผม
แบบ แค่นี้เองอ่าใส่น้ำไปหน่อยให้พอจากที่ข้าวผัดที่มันไม่แฉะเนี่ยกลายเป็นเริ่มแฉะ
<laughs> เริ่มแฉะแล้ว
เริ่มถือว่าใช้ได้
ครับผม
แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะ
แล้วไข่ก็ยังไม่ได้ใส่ เนี่ย
ถามหาอะไร
ไข่เนี่ยตอนเนี้ย
ถูกต้องคุณเจมี่บอกมาแล้วไข่ต้องมาแล้ว
อ๋อโอ้โหกว่าจะมา
นะผม
พี่ดูหอมนะ
เหี่ยวเป็นกระเจียวเลย
ใช่
คุณเจมี่บอกว่าอันดับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะแหวกข้าวไว้รอบๆแหวกด้วยมันจะได้เพื่อความสวยงาม
โอ้โหต้องแหวกด้วย ฮะ
แล้วจากนี้ฮะตอกไข่สองฟองไปตรงกลางครับผม อ่าแต่อันนี้คือดีนะไม่ไม่มีโชว์แบบตอกมือเดียวนะฮะตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็ทำให้แตกนิดนึงฮะ
ครับพี่
อ่าให้มันมีผสมผสมกันของไข่แดงกับไข่ขาวหน่อย
ครับพี่
นะครับผมอ่ะระหว่างนี้ครับวัตถุดิบลับมาอีกแล้วหยิบมาอีกแล้วทะลึ่งไปหยิบมาแล้วนะครับผมก็คือเต้าหู้อ่อนที่เราได้อธิบายไว้ในข้างต้น
ครับผม อ่าให้โปรตีน
คุณเจมมี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ครึ่งก้อนหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอันนี้เราใช้ปริมาณตามเขาเป๊ะเลยซึ่งเขาบอกว่ามันจะให้โปรตีนที่ดีแล้วก็ยีใส่
ยีอย่างนี้เลยเหรอ
ยี ตามสูตรเขามันต้องยีติดไม้ติดมือ
เนี่ยผมรู้แล้วทำไมช่วงโควิดไม่ค่อยมีคนไปกินเนี่ยตอนเนี้ยยีอย่างเงี้ย
อ่าทำให้ตัวเต้าหู้มันแตกๆเข้าไปฮะทุกคนครับ แล้วผมอ่าผัดต่อเข้าไปฮะ
พี่อยากได้กลิ่นไหม้เนี่ยผมเห็นแล้วหอมเริ่มไหม้แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่แน่นะมันเป็นสูตรของเอเจมมี่ก็ได้นะไอเจมมี่เนี่ยตอนนี้ผมกำลังมองอะไรรู้ไหม
ครับผม อะไรเนี่ย
จบแล้วเหรอเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ
วัตถุดิบอื่นเหรอพี่
สุดท้ายเลยปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย
ฮะ อ่า
นะครับผม
ครับผม
เสร็จแล้ว
อ่า
โดยเจมมี่โอลิเวอร์ง่ายได้แบบนี้มีโปรตีนด้วยจากเต้าหู้ อันดับต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานตามแบบฉบับของคุณเจมมี่เลยซึ่งเขาใส่ใจการจัดจานด้วยนะคุณเจมมี่นะไม่ใช่เล่นๆนะ
อ่า โอ้โห ผมว่าเขาควรใส่ใจความอร่อยนะเนี่ยตอนนี้
เขาจะเอาถ้วยมาครับหนึ่งถ้วย
อ่ะ
แล้วก็เขาจะใส่น้ำมัน olive oil ใส่เข้าไปนิดนึง
อ่ะ
อ่าใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงฮะเพื่อให้มีความวาวเลอะหลายถ้วยเข้าไว้
ครับผม
ตามสบาย Jamie Oliver นี่เอาน้ำมันถูเข้าไปฮะ <laughs> ในถ้วย เย้ยมันแผลบไปหมด
ครับผม
หลังจากนั้นครับผมตักข้าวผัดของมันนะใส่เข้าไปในถ้วยแต่เอาจริงๆนะนี่ให้ดูตัวข้าวของเจมมี่เห็นป่ะ
อ่ะ
มันจะร่วนซุยนะครับนี่
ใช่มัน
คือเขาใช้ข้าวถูกต้องนะ
ฮะ
เนี่ยมันจะได้ข้าวผัดแบบนี้เลยแห้งๆดูน่ากินแบบนี้ อันนี้ผมผมเรียกว่าผมจะฝากความหวังไว้กับเมนูนี้นะคุณนะแล้วก็กดกดมันลงไปฮะ
ครับ
อันนี้ข้าวเย็นผมนะ
จริงเหรอเนี่ย
อันนู้นไม่ผ่านแล้ว
ฮะ
อันนี้คือความหวังของเรา
ครับผม
กูต้องฝากความหวังไว้กับไอ้บักคุ้ยเจมมี่นี่เลย
<laughs> ทำไม่ได้นี่ไม่มีอะไรกินเลยแล้วเนี่ย
มาดูกันครับทุกคนครับนี่ โอ้
<laughs> เนี่ยเปลืองจานอีก โอ้โห
ถามว่ามันอร่อยขึ้นไหม
ไม่ได้ช่วยอะ
ก็ไม่ได้ช่วย
เน้นสวยเข้าไป
เนี่ยช่วย บับ
เออ
ว้าว ว้าว ตุ้ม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 ปุ๊บ
รีบกินเดี๋ยวพี่ <laughs> เมื่อก่อนมันจะเละกว่านี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูสาบปืนจานมากดกดแตกคือเก่า อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ egg fried rice นะครับผมหรือข้าวผัดไข่สไตล์บักคุ้ย Jamie Oliver
อ่า
เชฟในอุดมคติ แล้วก็เป็นเชฟในขวัญใจของ Uncle Roger ด้วย ได้ยอดวิวจากมันเยอะเลยอะเอามาเอาเขาไปด่านะครับผม
อ๋อ
วิธีการทำส่วนประกอบเราได้นำเสนอไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่รสชาติแล้ว ถามว่าดูจากหน้าตา ผมว่าดูดีกว่าตัวนี้นะ ดูดีกว่าของคุณเฮอร์ชานะ
สีดูเข้มกว่า
อีฉามึงดู เบิ้งของบักเจมี่เนี่ย สีสันเขาน่ากินกว่ามึงเยอะเนี่ยนะผมแล้วก็ของมึงเนี่ยแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยของมึงเนี่ยแฉะเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่า
ตั้งทิ้งไว้ตั้งนานก็ยังแฉะอยู่คือเก่า
ครับผม
ดูบักคุ้ยเจมี่
อ่า
ใช้ข้าวแบบแห้งๆแล้วก็ไปใส่น้ำให้เปียก
ใช่เลย <laughs> ให้มันแฉะตาม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ เรียกว่าข้าวผัดสไตล์ Jamie Oliver รสชาติจะออกมาเป็นยังไง เราต้องกินครบทุกอย่างไหมมันต้องมีเต้าหู้ด้วยไหม
มันต้องผมมันต้องมีเลยนะ
<laughs> ต้นหอมเนี่ยตักตรงไหนก็เจอ
<laughs> ใช่มีทุกที่อ่ะ
มึงใช้หกเจ็ดต้นนะไอ้บ้า ให้ดูจากหน้าตาก่อนมันเป็นข้าวผัดที่ค่อนข้างที่จะร่วนๆแห้งๆนะ
ใช่
ข้าวผัดอย่างนี้อร่อยนะ
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราลองชิมกันครับ ดูจากสีสัน
ฮะ
ดูจากหน้าตาผมให้โคตรจะผ่านถ้าไม่มองตัดเรื่องเต้าหู้ทิ้งไปนะ
ครับผม
สามสองหนึ่งไปฮะ
จริงไหมเนี่ยอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห
ต้องถ่ายเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ต้องถ่ายมึงเลย คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงผ่านไหม <laughs> แล้วดูจากแกงเขียวหวานของแกแล้ว
ผมว่าน่าจะจืด ใช่ใช่
สามสองหนึ่งลองฮะ เป็นไง อร่อย
ผมว่ามันได้อยู่มันติดตรงเต้าหู้เลยตรงเนี้ย ที่ผมว่ามันอร่อยนะ
อร่อย เพราะว่ามันมันเป็นข้าวผัดที่แห้งๆ
ใช่
แล้วก็ถามว่ามีความไหม้ไหมมีกลิ่นไหม้ไหมกลิ่นไหม้กระทะอ่ะไม่มี
ไม่หอม
คือตอนแรกเว้ยผมดูคลิปมันนะ
ฮะ
ผมก็ว่าไอ้เหี้ยกูก็นั่งฟังส่วนประกอบมึงครบแล้วนะ
ครับผม
แต่ผมเห็นในข้าวมันอะตอนผัดอะมันจะมีเป็นดำๆ
อ่า
ผมว่าไอ้เหี้ยมึงไปใส่ตอนไหนวะ
อ่าไม่มีไม่เห็นเลย
หรือมึงเป็นสูตรลับหรือว่าข้าวเป็นข้าวเป็นข้าวแบบข้าวสีขาวผสมผสมไอ้ข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วฮะ
ครับผม พี่ก็มีแล้วใช่ไหม
มีแล้ว หอมไหมครับผม
<laughs> ครับผม
เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นหอมไม่ดี
ใช่พี่
จากที่เราด่ามันว่าเฮ้ยมึงใส่ต้นหอมก่อนทำไมมันกลายเป็นว่าถ้าคุณเคยกินเผือกต้มปลาหรือปลาต้มเผือกอะไรสักอย่างเนี่ยของจีนอ่ะ
ครับพี่ ฮะ
มันก็จะใช้หอมเอาไปทอดให้มันไหม้ แล้วก็มาให้กลิ่นในตัวซุปเฮ้ยอันนี้เหมือนกันเลยมาแทนกลิ่นแบบไหม้กระทะอ่ะ
อ๋อ อืม
ตัวข้าวผัดแห้งๆร่วนๆความเค็มๆจากเกลือน้ำมันหอยไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ใส่
ไม่ใส่ใส่แค่เกลือ
แต่ก็เกลือแต่แม่งอร่อย
เพราะพริกเผาด้วยป่ะพี่ใช่ไหม
ตัวพริกเผาก็ให้ความหวาน
อ่า
ให้ความหวานนะแต่ความเผ็ดเนี่ยเราคนไทยอยู่แล้วเรากินเผ็ดกว่านี้อยู่แล้วเรายังไม่รู้สึก
ใช่พี่
แต่ว่าพริกเผาเนี่ยให้ความหวานนวลๆเข้ามาหน่อย
ครับผม
มีกลิ่นพริกเผานิดๆเต้าหู้เนี่ยผมพยายามจะไม่แตะนะ
<laughs> ผมว่าถ้าเขาเปลี่ยนเต้าหู้เป็นพวกไก่เป็นพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยน่าจะอร่อยขึ้นนะ
มึงเจ๊งเพราะเต้าหู้กูวิเคราะห์แล้วเจมมี่
<laughs>
แล้วมึงไม่ใส่นะ
โอ้โห perfect แล้วเนี่ย
เออมึงขยายสาขาแล้ว
ครับผม
มึงเจ๊งเนี่ยว่าเต้าหู้มึงเนี่ย วันนี้เรียกว่าเป็นการแก้ตัวของ Jamie Oliver อร่อยไม่อร่อยดูจากการตักก็รู้แล้ว
<laughs> ใช่
เหมือนไอ้เนี่ย
ใช่
อันนี้ดีวิธีการทำอาจจะมั่วๆหน่อยแต่ผมบอกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดไม่ไม่มีใครมากำหนดหรอกว่าต้นหอมต้องใส่ก่อนใส่ทีหลัง
ใช่พี่
บางทีเอ้ยใส่ก่อนแล้วถ้ามันออกมา work มันก็คือดีแหละอ่าไม่มีถูกผิดมีแต่อร่อยไม่อร่อยแล้วอันนี้อร่อยฮะวันนี้ครับผมเรียกว่าแก้ตัวสำเร็จสำหรับ
อ่า ฮะ
Jamie Oliver เพราะฉะนั้นฮะคนไทยครับผมลองเข้าไปดูใน channel เขานะเขาไม่ได้มา
ใช่พี่
collab กับผมนะ
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ได้มาสปอนเซอร์ผมอะไรแต่อย่างใดนะ
ใช่โอ้โหพี่ด่าขนาดนี้
แต่ว่าอันนี้คือแก้ตัวได้เลย
ใช่พี่
นะผมสำหรับเชฟ Jamie Oliver กับข้าวผัดไข่ของเขาแบบ Quick and Easy Egg Fried Rice นะครับผม วันนี้ฮะเรียกว่าเป็น อี พี สองสำหรับตัว Egg Fried Rice ที่เรานำเสนอคอนเทนต์ในเรื่องของฝรั่งทำอาหารไทยไปแล้ว วันนี้เป็นฝรั่งสอนทำอาหารเอเชียบ้าง ก็เป็นเมนูพื้นฐานของไทยเนี่ยนะข้าวผัดไข่เนี่ยนะกรรมวิธีการทำส่วนประกอบต่างๆ
อืม
ขั้นตอนการทำต่างๆ อาจจะดูขัดใจคนไทย แต่ว่าวันนี้ฮะเรียกว่ามีทั้งโต๊ะจานอร่อยแล้วก็จานอี
<laughs> ใช่พี่
เออก็คู่ๆกันไปแหละ เพราะฉะนั้นครับผมถ้าสมมติอยากไปลองทำตามนะ แนะนำไอ้ตัวนี้เลย
ใช่พี่
บักกล้วยเจมมี่วันนี้กอบกู้ชื่อเสียงได้สำเร็จครับผมทุกคนฮะ
อ่า <laughs> ครับผม
ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเออผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีมันเป็นแบบอาหารเอเชียนะ
ฮะ
อาหารไทยของเรา อี พี หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรในเรื่องของอาหารการกินแบบนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ด้วยว่ามึงจะคลายมาตรการล็อกดาวน์เมื่อไหร่ ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่กันแบบระมัดระวังตัวกันนิดนึงเนาะ
ฮะ
ใครที่แบบอยู่ว่างๆกักตัวอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรดู Channel EaterOat สิฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม อ่า
Subscribe เอาไว้เลยสำหรับวันนี้ EaterOat แล้วก็บักคุ้ยนัด
ครับผม
กับบักคุ้ย Jamie Oliver แล้วก็อีอะไรนะอีชา
ค่ะ
อีชา ขอลากันไปก่อนครับทุกคนครับ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้าฮะว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรยังไงแล้วผมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะจ๊ะ
<laughs> ไปเหมือนเดิม
สวัสดีครับ